ดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม อันนี้ test ของเข้าใหม่เลยกันนะครับนะใครที่ ส่งของมานะครับเราก็จะเช็คกันแบบนี้เลยกันนะครับ อ่านะครับก็ซื้อขายนะครับแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับกับ JUMBOH GUITAR FIRE เนาะอ่าอย่างนี้ก็น้องชายส่งมา test ก่อนเลยนะครับนะอ่าอันนี้คือให้ดูเครดิตเลยนะครับอันนี้เรา ก็ test กันเป็น สี่ถึงสิบชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเวลาของเข้ามาทีนึงเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะว่าใครที่จะซื้อต่อหรืออะไรพวกนี้นะครับคือมั่นใจได้เลยของใช้งานได้แน่นอนเนี่ย อ่านี่คือกำลังตั้งเสียงให้ อันนี้คือให้เห็นการทำงานเลยนะ <laughs> จริงๆขั้นตอนนี้ไม่ได้ถ่ายด้วยนะฮะ อันนี้คือขั้นตอนอยากให้ได้ทุกคนได้รู้ว่าเออเวลาของมาถึงแล้วเออผมทำยังไงบ้างผมมีวิธีเช็คอะไรไงบ้างก็คือต้องเช็คทุกปุ่มเลยนะเช็คทุกปุ่มทุกอ่า ฟังก์ชันเขาเลยนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหมอะไรไหมเนาะอ่าประมาณนั้นครับหลังจากเช็คเสร็จเราก็จะโอนเงินให้กับทางผู้ขายนะครับทันทีเลยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยแปลกใจเอ๊ะเขาซื้อขายกันแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเออเพราะว่าหนึ่งด้วยนะเราเป็นเคอ่าเราไม่ใช่เคเราเป็นอ่าแอดมินนะแอดมินเพจด้วยแอดมินกลุ่มหลายๆกลุ่มกลุ่มให้ความรู้กลุ่มอะไรต่างๆมีไลน์มีอ่าโอ้โหเยอะคือเรียกว่าเครดิตในล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะของเป็นหมื่นหรือว่าเป็นแสนเนี่ยนะครับหลายๆคนส่งมาให้ผม test ก่อนเลยนะครับโอ้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่แบบว่าไว้วางใจในด้านของเครดิตแบบนี้เลยโอ้โหคือแบบตัวนี้นะครับโอ้โหเล่นกันเป็นหมื่นนะครับโอ้โหคือแบบส่งมาให้ก่อนแล้วก็ไม่ไม่ใช่มีตัวเดียวนะคือมีหลายตัวด้วยมีทั้งหม้อปงหม้อแปลงกีตงกีตาร์เอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยนะหลายๆคนนี่แบบว่าโอ้โหส่งมาแบบพี่จัมโบ้เอาไป test ก่อนเลย test เสร็จแล้วพี่ค่อยโอนเงินเนี่ยครับนะลูกค้าผมนี่น่ารักมากเลยเป็นอย่างนี้แทบจะทุกคนแล้วก็ผมก็ ต้องบอกเลยว่าใครจะรีบร้อนหรือราคาร้อนด่วนรีบใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ส่งมานะครับผมก็ไม่ได้รับซื้อเนาะต้องบอกก่อนเพราะว่าช่วงนี้ขี้เกียจไปคุยกับโจรโจรมันเยอะเอาจริงวันอย่างวันนี้ยังมีเลยนะ MOOER GE หนึ่งห้าศูนย์ ราคาตลาดต่ำสุดขี้เหร่ตอนนี้ต่ำสุดเลยก็คืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เอ้ยไม่ใช่ว่า สอง พันห้าร้อย บาท เขาขายให้ผมเพียงพันเดียว คุณวิทย์ดูนะเนี่ยมีโจรมีอะไรอย่างนี้เยอะแยะ ผมแค่ฟังราคาคำแรกเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ย แค่ฟังราคาคำแรกผมก็ไม่สาวต่อแล้ว ไม่สาวต่อให้มันยืดความเลยนะครับนะ ยังไงก็โจรล้านเปอร์เซ็นต์นะ ถ้ามีของส่งมาได้เลยนะ ถ้าโจรดูคลิปนี้แล้วมีของเนี่ยส่งมาได้เลย อ่ะจริงผมให้ สองพันห้าร้อย เลย คุณขายพันนึงเนี่ยผมให้คุณ สองพันห้าร้อย เลย จริงๆเห็นไหม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเจอทุกรูปแบบไม่ต้องห่วงครับ หรือว่าใครจะมาถามผมก็ได้นะครับ ว่าเอ๊ะพี่คนนี้เป็นโจรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรวจสอบช่วยกันตรวจสอบเครดิตนะ ดีกว่าโอนไปแล้วเนี่ยเพิ่งมาถามอะไรเงี้ย โอ้โหเสียดายเงินจริงๆครับ อันนี้แบบว่า ขอความกรุณาเลยช่วยตรวจสอบก่อนนะครับ เออไม่ใช่โอนแล้วพี่ในผมโอนไปเนี่ยโอน อะไรนะ โดนโกงตังมั่งโน้นมั่งนี่มั่งโอ้โหนะครับ คือเราก็เขาเรียกว่า เราก็จะช่วยอะไรไม่ได้ไงถูกปะเออเพราะฉะนั้นนะแต่คุณต้องแบบว่า มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องระมัดระวังตัวเองหน่อยนะ นะครับเวลาผมตั้งเสียงนะผมก็จะไม่ ไม่ไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะต้องเป็นแอมป์นี้รุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆนะชอบเสียงไหนก็จดไว้บันทึกไว้นะครับ หรืออัดเป็นคลิปวิดีโอไว้แบบนี้นะครับ บางทีหลายๆท่านเนี่ยไม่ได้ศึกษาแบบผมไงก็คือหมุนไป จะเอาเฉพาะเจาะจงเลยอะไรเงี้ยมันคือมันก็ได้มันก็ได้แต่ว่าของผมเนี่ยจะหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะอะไรที่มันฟังแล้วโอเคเราก็เราก็เอานั้นเลย อ่าแล้วทีเนี้ยเราก็ค่อยมาแต่งเอานะครับค่อยๆมาแต่งเสียงอ่าตามที่เราต้องการเอาแค่นั้นเองครับ นะอ่าประมาณอย่างนี้นะครับนะสูตรของผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แม้กระทั่งผมสอนในคอร์สก็แล้วแต่นะครับผมจะไม่ให้อ่านักเรียนเนี่ยว่าเบสต้องนี่นะสี่สิบกลางต้องห้าสิบหกสิบแหลมสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้บอกเป็นเลขอย่างนี้ก็คือจะบอกว่า ต้องลองหมุนเอาเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยในกีตาร์เอฟเฟกต์ แต่ของเราเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าโอ้คุณใช้ Fender แล้วคุณปรับเหมือนอย่างเงี้ย เสียงมันก็ไม่เหมือนกันถูกป่ะอ่าเพราะฉะนั้นในคอร์สผมจะบอกเลยว่าให้คุณลองหมุนเลยเพราะว่าคุณจะได้หา sound ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเองคุณจะได้หาอะไรที่มันเป็นของตัวคุณเองนะครับไอ้มาแล้วมันจะเจอถ้าคุณลองหมุนนะถ้าคุณดื้อแล้วมันจะเจอแต่ถ้าคุณไม่ลองหมุนไม่ดื้อเนี่ยคุณ ยากครับผมมองตรงยากนะแล้วเรื่องพวกนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะต้องใช้เวลาด้วยนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าสอนในคอร์สนะผมบอกได้เลยว่ายังไงคุณก็ปรับเป็นนะผมกล้าฟันธงได้เลยยังไงคุณก็ปรับเป็นแบบเนี้ย แต่ delay reverb อะไรพวกนี้นะครับ สามารถบอกกันได้เลย เพราะว่า มันเป็นค่าที่เรียกว่า ค่าตายตัวอยู่แล้วนะครับอ่า delay reverb อะไรพวกนี้ผมสามารถจะบอกอ่านักเรียนในคอร์สผมได้เลยเนาะอ่าใครอยากเข้าคอร์สก็ จัดกันไปได้เลยนะจัดกันไปได้เลย เห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเลยอันนี้คือเราคุยกันไปผมปรับไปเนี่ยถ้าผมปรับแป๊บเดียวนี่เรียบร้อยเลยไหมใส่ไม่เยอะเลยนะครับ ใส่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับเยอะไหมไม่เยอะหรอกนะครับเพราะว่ามันมี cab ด้วยไงตัวนี้นะมี cab แล้วก็สามารถจะแยกได้นะครับแยกได้เป็นออก เอ็กซ์ แอล อาร์ นะจะใช้ cab หรือจะต่อตรงหน้าตู้อะไรเงี้ยได้เลย สบายๆเลยนะครับเห็นไหม อ่านี่เลยครับอันนี้คุยกันไปตั้งเสียงกันไปแป๊บเดียวแล้วผมปรับ คือแป๊บเดียวนะ อ่าเห็นไหมได้เสียงแล้วนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือถ่ายให้ดูเนาะของถึงแล้วแล้วก็เช็คแล้วเดี๋ยวก็โอนเงินให้กับน้องชายนะครับไม่ต้องห่วงนะใครซื้อขายกับผมนี่ชัดเจนแน่นอนมีวิดีโอนะครับทุกขั้นตอนแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเนาะเออนะเช็คให้ดูเลยนี่ครับเห็นไหมเนี่ยเวลาใครจะซื้อต่อหรือว่าใครจะเอามาเทิร์นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณเห็นการรีวิวแบบเนี้ยนี่นะนี่คือไม่ใช่โจรนี่ขออนุญาตนะ โอ้โหรอจะเจ็บมือเห็นไหมเนี่ยคือถ้าจะเป็นโจรเนี่ยคือเขาถ่ายรูปมาแล้วเขาบอกคุณพันเดียวอย่างเงี้ย เป็นไงคุณอยากโอนไหม เออเฮ้ยมันใช่เหรอราคาเนี้ยนะบางทีต้องใจเย็นบางทีต้องวิเคราะห์นิดนึงว่าเอ้ย มันโจรหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางคนโอ้โหใจร้อนเห็นแต่ของถูกอย่าใจร้อนครับของถูกมีที่โจรจำไว้เลยครับของถูกมีที่โจรของจริงเนี่ยมีที่ราคาแบบว่าทั่วทั่วไป บอกได้เลยนะจะซื้ออะไรนี่ต้องดูโปรไฟล์ผมแนะนำเลยนะวิธีการซื้อของถ้าคุณไม่ดูโปรไฟล์เนี่ยคุณโดนเลยจริงๆต้องดูโปรไฟล์กันนิดนึงหรือว่าถามเครดิตในกลุ่มนะครับถ้าเขาไม่สะดวกถามเครดิตในกลุ่มนะคุณไม่ต้องไปซื้อเลยคนพวกนั้นจริงๆนะครับ คุณไม่ต้องไปซื้อเขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยขนาดเครดิตยังเช็คไม่ได้ถูกไหม แล้วเงินคุณจะกล้าโอนได้ไงถูกไหมเอ้ยวันนั้นเนี่ยอย่าอย่าไปซื้อพวกแบบว่าเอ้ยพี่ขอเช็คเครดิตหน่อยนะอะไรเงี้ยผ่านกลางแอดมินได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้แกยิงไม่น่าซื้อเลยนะคนจริงต้องผ่านแอดมินได้นะคุณจะร้อนเงินแค่ไหนเนี่ยนะครับคุณต้องนึกถึงคนซื้อด้วยไม่ใช่จะเอาแต่ตัวเองเฮ้ยจะร้อนเงินไม่ได้เอาคนที่แบบว่าพร้อมโอนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย การผ่านแอดมินเนี่ยมันเป็นเครดิตต่อตัวคุณด้วย นะครับมันทำให้ผู้ซื้อเรานึกถึงผู้ซื้อเนี่ยเขามีความอุ่นใจ เพราะว่าบางทีเราขายกันเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ใช่มืออาชีพแบบผมนะผมกล้าพูดได้เลยเนาะอ่าผมมีรีวิวทุกอย่างรีวิวขั้นตอนการแพ็คของการส่งของอะไรมีหมดถูกไหมนี่คือความเป็นมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นบางทีคนขายทั่วไปก็คือขายแบบ เขาเรียกอะไรถ่ายรูปเฉยๆไม่ได้ถ่ายรีวิวให้ดู ปุ่มนี้กดไม่ติดไม่บอกกันอีกถูกไหมอ่าเวลาไปถึงเฮ้ยพี่ทำไมกดไม่ติดอ่ะมีปัญหาเคลมกันอีกเคลียร์กันไม่ลงตัวเอามาประจานกันในกลุ่มอีกถูกปะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงวันนี้ถ้าคุณเจอมืออาชีพแบบผมเนี่ยนะครับเซตเสียง set up ให้กดให้ดูทุกปุ่มปลื้ดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไงคุณอยากซื้อไหมมันมี story ไงมันไม่ใช่ว่ามาถึงมั่วถั่วแล้วไม่ใช่อย่างนั้นคือเรามี story คือเรา set up ให้ด้วยแล้วเรา test รีวิวให้ด้วยถ้าสมมติไปถึงพี่ว่าปุ่มปุ่มนี้กดไม่ติดพี่ ส่งคืนมา ให้เราเช็คเลยกดไม่ติดจริงไหมนะครับถ้ากดไม่ติดจริงๆนะครับเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนี่แล้วนี่คือร้านเราถูกปะ อ่านะครับแต่ถ้าเอามาถึงกดติดอ้าวเฮ้ยไม่ใช่แล้วสิ <laughs> อย่างนี้ไม่ใช่แล้วถูกไหมอ่าก็ต้องว่ากันไปเป็นกรณีไปแบบนั้นเนาะอ่ะโอเคจัดไปนะครับสำหรับ JUMBOH GUITAR FIRE นะขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะใครอยากได้เอฟเฟกต์อยากได้กีตาร์อะไรอย่างไงนะน้ำออร่าไม่เกี่ยวนะอันนี้มาไว้กินเฉย <laughs> ครับอ่ะโอเคจัดไปกับแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับใครอยากซื้อขายแลกเปลี่ยนอยากเจอคนจริงๆแบบนี้เนี่ย มาได้เลยพิษณุโลกนะครับบางคนจริงไม่ได้ว่า ท้าตีท้าต่อยไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> หมายความว่ามีของจริงๆอ่ามีของจริงๆมีรีวิวจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้เห็นได้จริงๆนะครับนี่เลยครับ JUMBOH GUITAR FIRE นะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยจัดไปครับ